สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขออนุญาตนำสมการใหม่มาฝาก ซึ่งความจริงแล้วมีสมการเดิมนั้นคงอยู่ แต่ว่าไม่สวยงามนะคะ บนเข้าอยู่หลักเดียวล่างเข้าอยู่หลักเดียว แต่ว่าครบสองตัวล่างนั้นยังคงใช้สูตรเก่า เพราะว่า สูตรเข้ามาเบิ้ลนะดังนั้นเนี่ยสมการมันก็จะเป็นเลขตัวเดียวที่มาสองหลักมันไม่สวยงาม ดิฉันจึงยังไม่ได้เอาลงมา ดังนั้นดิฉันจะนำสมการนะคะวิ่งบนใหม่ สิบหก นะตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฝากซะก่อนนะโดยสูตรนี้คิดคำนวณง่ายสั้นนะคะ เราใช้ตำแหน่งหลักร้อยบนนะหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่างสองครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง บวกแปดคงที่เท่ากับ x อ่ะทีนี้ตัวไหนที่ใช้สองหลักดิฉันขออนุญาตคูณแล้วก็มาทดไว้ละกัน หลักร้อยเลขสามบวกหลักสิบ บวกหลักหน่วยบนเลขสี่บวกหลักสิบล่างคูณสอง สอง สอง สี่แล้วก็บวกหกอย่าลืมบวกแปดคงที่ตัวนี้ด้วยนะ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดก็ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจึงใส่เลขห้าดังนี้นะคะ อ่าหวังว่าทุกท่านก็คงจะสบายดีนะแต่ว่า ทุกอย่างมันก็ อย่างว่านะเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นเราก็ดูข่าวเอานะคุณผู้ชม ออกแปดห้าสองและห้าศูนย์ แปดห้าสองและห้าศูนย์ ห้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างต่อไปหลักร้อยเลขแปด บวกตำแหน่งของหลักอะไรหน่วยบน เลขสองบวกหลักสิบล่างสองครั้งห้า สอง สิบหลักหน่วยล่างนี่ดิฉันดึงมาเพื่อเป็นกรณีที่เข้าใจแปดบวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปดนะคะจึงใส่เลขแปดไว้อ่ะ ทีนี้ออกอะไรแปดหกห้า แปด หก ห้าและหก สาม แปดมาที่หลักร้อยบน หลักร้อยบนคือเลขแปดบวกตำแหน่งหลักหน่วยบนเลขห้าบวกหลักสิบล่างสองครั้งสอง หก สิบสองบวกหลักหน่วยล่างแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหกใส่หกเป็นวิ่งบน ต่อมาออกอะไรสาม ห้า หก สาม ห้า หกและสาม หนึ่ง หกมาที่หลักหน่วยบนให้เราดูที่แผนกของบนนะคะ ต่อไปหลักร้อยเลขสามบวกหลักหน่วยบนเลขหกบวกหลักสิบล่างสองครั้งสาม สอง หกบวกหลักหน่วยล่างอย่าลืมบวกแปดคงที่ด้วยสามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดได้ยี่สิบสี่ นี่ก็ใส่สี่ ออกอะไรออกหก สี่ หกและห้า แปด หก สี่ หกและห้า แปด สี่มาที่หลักสิบบนหลักร้อยบนเลขหกบวกหลักหน่วยบนเลขหกบวกหลักสิบล่างสองครั้งห้า สอง สิบบวกหลักหน่วยล่างเลขแปด หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปดใส่แปดไว้นะ ออกอะไรเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดและเจ็ดเจ็ด แปดมาที่หลักหน่วยบนของงวดที่ผ่านมา เมื่อคืนดิฉันได้อัดแล้วแต่ว่าดิฉันใส่หลักผิดมันก็เลยดึกก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะต้องขออภัยด้วยหลักร้อยเลขเก้าบวกหลักหน่วยบนเลขแปดงวดต่อไปนะบวกหลักสิบล่างสองครั้งสอง เจ็ด สิบสี่และบวกหลักหน่วยล่าง นะตัวไหนสองหลักเราก็ไม่บวกเราบวกเฉพาะหลักหน่วยเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดได้สามสิบหก สามสิบหกจึงได้ผลลัพธ์เลขหกนะทบทวนนะคะ เก้าบวกแปดนะคะบวกสอง เจ็ด สิบสี่บวกเจ็ด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดได้สามสิบหก วิ่งบนใหม่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ สูตรเก่ารู้สึกว่าจะมาหลักเดียว ตอนแรกดิฉันเข้าใจว่ามาสิบหน่วยบนใช่ไหมทีนี้ดิฉันไปสลับหลักสิบกับหลักหน่วยบนงวดที่แล้ว ก็เลยผลปรากฏว่ามันมาแค่หลักเดียว นะ ส่วนตำแหน่งหลักหน่วยล่าง เอ่อสิบล่างหน่วยล่างก็มาแค่หลักเดียว แล้วก็สองตัวล่างนี่ยังคงใช้สูตรเดิมแต่ว่าเดี๋ยวจะทยอยลงมาให้นะคะอันวันนี้จะเอาสูตรง่ายๆมาฝากไว้ซะก่อนอ่ะคลิปนี้ขอขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอานำคลิปสูตรอื่นมาฝากด้วยขอบคุณค่ะ